ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบแล้วขอบแล้วอ่ะน้องเขินน้องเขินน่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมาก สรุปหนูชื่ออะไรอ่ะ โอเคพี่รู้ชื่อหนูละขอบคุณมาก น้องชื่อมวยไทยนะครับทุกคน นะ ขอเสียงตบมือดังๆให้น้องหน่อยครับ น่ารักมาก นะครับ ได้ดอกไม้แล้วสบายใจเข้าแล้ว นะ อ่ะ เพลงต่อไปกันเลยดีกว่า เพลงนี้ครับเป็นเพลงของน้องเลโอเองนะครับเสือน้อยกลอยใจนะครับขอฝากผลงานไว้เลยนะฮะในตัวนะฮะ
เสือน้อยกลอยใจไม่ดุร้ายแค่เสือชอบร้องเพลงชีวิตชอบบรรเลงให้คนคลื่นเคลงสุขใจทั่วกัน เสือน้อยกลอยใจไม่โชว์ลายไม่ตะไคร้กลมควัน แค่เห็นเธอสุขสันต์มันก็คือรางวัลของคนร้องเพลง เป็นเสือที่ตัวไม่โต ไม่คุยโวไม่โอ้อวดใคร ตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่ ร้องเพลงจากใจเธอยิ้มกว้างๆยังเป็นกันเองแถมส่งเสียงเพลงให้กันเสมอ เสือรักจริงไม่ทิ้งนะเออไม่มีวันไหว ไม่มีเปลี่ยนใจ เขาว่าเสือนั้นที่ส่งเสียงดังหากินลำพังตัวเดียวเที่ยวไป แต่เสือตัวนี้ขี้เหงาใจ ถ้าได้มีใครข้างกายคงดี ไม่ซ่อนลายไม่ทำร้ายคนเดินทางทุกคนทุกแห่งทุกที่ มีเขี้ยวเล็บก็คือดนตรีกล่อมเธอคนนี้ อย่างนี้ตลอดไป เสือน้อยกลอยใจไม่ดุร้ายแค่เสือชอบร้องเพลงชีวิตชอบบรรเลงให้คนคลื่นเคลงสุขใจทั่วกัน เสือน้อยกลอยใจไม่โชว์ลายไม่ตะไคร้คมควัน แค่เห็นเธอสุขสันต์มันก็คือรางวัลของคนร้องเพลง